โดนปลดฟ้าผ่า ช่องเจ็ดร่อนแถลงการยุติสัญญาบิ๊กเอ็ม เกิดเหตุฟ้าผ่าเปรียงๆที่ช่องเจ็ดอีกครั้ง เมื่อล่าสุดช่องเจ็ดได้ร่อนจดหมายยุติสัญญากับพระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์บุตรพรหม โดยระบุว่า วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ของคุณกฤตฤทธิ์บุตรพรหม สถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกฤตฤทธิ์บุตรพรหม โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ช่อง เจ็ด เอช ดี ทางนี้ชาวเน็ตต่างพากันคาดการณ์ว่าต้นเหตุน่าจะมาจากกรณีข่าวร้อนๆ ที่บิ๊กเอ็มตกเป็นประเด็นถูกจับตามองเรื่อง ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือไม่ จนกระทั่งล่าสุดตั้งโต๊ะแถลงกับณวัฒน์อิสระไกรศีล โดยหนุ่มบิ๊กเอ็มยกมือไหว้ขอโทษยอมรับ ตนไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมกับระบุว่ากราบขอโทษทุกคน ประชาชนทุกคน แฟนๆ รวมถึงทุกคนที่ผมรู้จัก ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการที่ผมโง่เอง ผมไม่รู้ ไม่มีประสบการณ์ ผมเชื่อใจคนง่าย และผมก็คิดว่าทุกอย่างคือเรื่องจริง ทั้งๆที่ท้ายที่สุด ผมก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ถูกหลอกใช้